เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินสายการบินไทยนะครับกำลังบินไปที่โตเกียว
อันนี้ต้องบอกอยากจะพูดเป็นเที่ยวบิน TG 640นะครับผม ก็เผื่อใครได้ขึ้นเครื่องรอบเดียวกับเราไง เขาได้แบบรู้สึกว่า สุดยอดนะครับผม
เนื่องจากว่าเครื่องบินลำนี้จะบินถึง 6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เราก็เลยต้องหาอะไรทำกันสักหน่อยนะฮะที่เห็นอยู่นี่คือ หน้าจอสำหรับการ entertainment ครับ เราเข้ามาในหมวดของเกมนะฮะ
ก็มีตัวเลือกเยอะนะครับผมก็เป็นประเภทเกมก่อนนะครับผมว่าจะเป็น action arcade กระดานไพ่หรือว่าเกมปริศนา
แต่ถ้าเราเลื่อนมาถึงจุดนี้เนี่ยเราจะเจอกับเกมผู้เล่นหลายคนครับ
เดี๋ยวภาษาอังกฤษก็ multiplayer นะครับผมก็
ใช่ครับ เราจะมาลองดูกันว่าเกม co-op
เครื่องบิน
ในเครื่องบินจะเป็นไง นี่คือการ
มันจะเจ๋งแค่ไหน
cast เกมที่สูงที่สุดในโลกนะฮะ
นะครับผมแล้วผมก็ได้รับเกียรตินี้ด้วยนะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะ
ตื่นเต้น
ดูผู้สนับสนุนเราครับ อยู่ข้างหน้านี้ครับ
ครับ
นั่งดูหนังอย่างสบายใจครับ
ครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่อง
Hangover วะถ้าจำไม่ผิด
แต่ถ้าจำผิดก็ไม่ใช่นะครับ
นะ ใช่ครับ ตอนนี้นะฮะ
แต่เรา ต้องเข้าสู่นี่เลยครับผม
เรากดเข้าไปในเกม
ในโหมด multiplayer นะฮะ
ครับ แล้วเราจะเห็นว่า
จะมีเกมให้เลือกอยู่
ดูครับ
3หน้า3หน้าถ้าสังเกตจะเห็นว่า3หน้าผมขออนุญาตใช้มือชี้ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้จะบอกว่ามี3หน้านะครับผม
ครับ ซึ่งเกมแรกเป็น Block Knock
Block Knock Reloaded
Reload นะ
ต้องเด็ดด้วย
อันนี้เป็นเกมคารมนะฮะซึ่งเป็นเกมที่แบบ
คารม ต้องใช้ไมค์ที่มา
ใช่ครับ เป็นเกมคารมนะ
แข่งกันพูดกันนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับคารมจะน็อก
ทุย เราจะมาลองดูกันว่า multiplayer ในเกมนี้จะเป็นยังไงนะ โอเค
เอาเกมมาเลยนะครับผม
อันนี้เป็นส่วนของ <laughs> การเปลี่ยนตัวนักมวยนะครับ นี่ต้องกางเกงสีฟ้าครับ ชนะแน่นอนครับ ดูจาก stamina 70% แล้วก็การจอยยังไงครับ
ก็กดที่จอยครับนี่จะมีด้านนี้นะครับเป็นห้องให้เลือกเขามากดจอย นะครับแล้วก็รอทางด้านของ มา แล้วก็จะมาเจอกันนะครับนะ
อ่ะ
มาดูว่าคุณเอกกับคุณเอกนะครับผมคุณเอกกับเอก
ตาเกม คุณเอ
ใครจะชนะ
ผมเนี่ยลูกศิษย์ไมค์ไทสัน ดูครับดู
ผมว่าลูกศิษย์บัวขาว
เดี๋ยวมันมืด
อันนี้เอางี้
รู้สึกว่ามันจะมืดนะเพิ่มแสง
เพิ่มแสงโอ เค
รู้สึกว่าจะเต็มแล้วอ้าวใครปิดไฟวะ
ละอ่ะ
<laughs> กูสาเปิด
มันบังคับคุณหน่อยมันมืดนะไม่เป็นไรครับเรา
วิธีการเปิดไฟครับ ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้นะฮะ
ครับผมแล้วก็
โอเค
โอเคเปลี่ยนดีกว่า
มันหมดรอบแล้วมัวแต่เล่น
โอเคมา อันนี้ก็ กูได้ผ่านจอมึงนะครับผมจะไม่ดูจอกูแล้วนะครับผม
<laughs> ทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮุกซ้าย
อัปเปอร์คัต มิดเดิล
What
เฮ้ย
คุณแอบดูจอยผมไหมเนี่ย
กูไม่ได้ดู ต่อย
โอ้ย
แซวเอา อย่า
เลือ
เล่นดีเหอะเล่นดีเหอะ มึงโกงอ่ะมึงโกงเฮ้ย
กูชนะ
มันไม่ถูกต้อง มันต้อง rematch ครับ ไป เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นจอกูแล้ว
เราต้องขึ้นมาตรงนี้จะได้เห็นเออโอเค อุ้ยอย่าแอบต่อยกูจัดกล้องอยู่ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้ย มึงไม่บรรยะบรรยังเลยนะ เฮ้ย stamina หมดแล้วอะ
แจ๊บ
เดี๋ยวกูพักดื่มน้ำกัน
มึงพักกูต่อยมึงพักกูต่อย
ต่อยมือเดียวได้ไหม มา <laughs> หนีไปไหนอะ หนีไปไหนอะเฮ้ยต่อย ต่อย ต่อย ต่อยท้อง <laughs> ต่อยจนหมดเลย เอา
ไม่ทำไมเรื่องเมื่อกี้เรื่องมึงเพิ่มอ่ะ
บล็อกได้ไงบล็อกได้เลือดเพิ่ม
บล็อกได้เลือดเพิ่มเหรอ
ใช่ combo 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 combo
บล็อกไหนบล็อกได้เลือดเพิ่ม
18 หมัดอุ้ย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 บล็อกบล็อก
อืม
อุ้ยอุ้ย ต่อยไม่โดน อุ้ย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 เอ้ยเป็นไงโอ้มันระดับมันต่างกันเห็นๆครับ
ได้มึงเลือกตัวได้นี่หว่า
ไม่เกี่ยวเลย เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกอุ้ยตัวอย่างเดียวเลยตัวอย่างเดียวตัวเหรอตัวเหรอ combo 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 อุ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วมาเร็วมาเร็ว ขอมาเร็วมาเร็ว
บล็อกได้
1-1 3-1แล้วนะครับผม คือไม่อยากจะทำอะไรจริงๆผมไม่อยากใช้ฝีมือจริงๆสักเท่าไหร่นะเกมพวกนี้นะครับผม
ฝีมือเหรอฮะฝีมือฝีมือเหรอฝีมือฝีมือ ฝีมือประคาบอุ้ยท้อง Combo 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 กูถอยยาวถอยยาว ยังไงยังไงอยากตายไหมอยากตายไหมอยากตายไหมฮะ อุ้ยปัด <laughs>
เกือบน็อก
อืม แล้วมาเชียร์มวย คนที่เนี่ยเขามาเชียร์กูกันหมด อืม เขามาเชียร์ผม อืม อืม จังหวะนี้ต้องเอาให้น็อกครับ ไม่งั้นเราเสมออีกครับ อัปเปอร์คัต ต่อยเขาแม่ง stamina หมด อืมอืมอืมอย่า
แน่จริงมึงอย่ารีบถอยดิ
เสมออีกแล้ว เอ้า
อ้าว หลุด
อะไรอ่ะ แค่นี้ออกเหรอ
เกมแม่ง
อะไรอ่ะโห ไม่น้ำใจนักกีฬาเลยอ่ะ เราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะฮะ
โอเคนะ อ่านว่าสิบปองอัลตร้านะ
ฟิปปองอัลต้านะครับ คล้ายๆโดกระปอง
และ
สตาร์ท ของกูฝั่งไหนอ่ะ
มึงลองเลื่อนดูดิ
มันเล่นนี่ได้วะ เล่นแบบนี้ไม่ได้
เอ้ย เนี่ยเลื่อนไง
โอเค อย่างนี้แล้วกัน
เออ
เดี๋ยว
กด B ปล่อยลูก
แป๊บนึงมาหนึ่งกูจัดกล้องกัน
ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้เนี่ยนะ
กด B ใช่ไหม
B
ปล่อยลูก
กูกด Y มั้ง
Y กด Y เหรอ อืม อืม ไม่ได้แดก ตี ตี เสิร์ฟเอส เสิร์ฟเอส อืม อืม เก่งจริงก็มา แม่งทำไมมันเร็วขึ้นเรื่อยๆวะ ทำไมมันแหลก
เร็วกูไม่ว่าแหลกเนี่ยปัญหา
อืม อืมเฮ้ย
เอ้า
มันแหลกอะ
1-0นะครับแบบว่า easy นะครับ
easy เหรอ easy เหรอ
easy เลย
easy easy easy
เอ้า มันขึ้นไม่ทัน
โอ้ทำไมคุณทำอย่างเงี้ย ไม่ไหวอะคุณเนี่ย
คือจริงๆไม้ฝั่งผมมันรั่ว
อืม
อ้าว ทำไมมันแหลกจังวะเฮ้ยเครื่องมือทำไมไม่แหลกอ่ะ
อืม มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณเล่นมือเดียวยังได้เลยเนี่ย โอ้ เนี่ยต่อยเล่นมือเดียวเลยอะ
อ่ะมึงเล่นมือขวา เฮ้ยเล่นมือขวาดิเฮ้ยขอให้
มือขวากูประคองกล้องอยู่
อ้าว
เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมทำเงี้ย อ่อนดอยมาก กินนิ่มอ่ะ กินนิ่มอ่ะ เข้าใจไหม
คือ ในเรื่องของเกมเกมคอนโซลนะครับหรือว่าเกมเครื่องที่ใช้จอยเนี่ยเราคงต้องพูดกันว่า ก็จอยกูไม่ดีอ่ะ
จอย
<laughs> ก็จอยกูไม่ดีกดไม่ติดอ่ะ
มึงมั่วแล้ว เป็นไง
เอา
มีตีสลับด้วย
เจ๋ามากเจ๋ามากสลับเป็นไง
สลับสลับ สลับ มันต้อง advance ขึ้นเรื่อยๆครับ สลับ สลับ
ดีสแลบเลยนะครับผม มึงเสิร์ฟตอนกูพูดใช่ไหม นี่มึงโกง
ไม่ได้โกง เสิร์ฟ ace เสิร์ฟ ace มันต้องตีแบบนี้เว้ย แม่เป็นไง ตีลูกตรง เอาละมึงเอาละมึงเอาละมึง ฉลับฉลับยิงตรง
เป็นไงเมื่อกี้เป็นเทคนิคการรับลูกนะครับผม
มันถลายออกนอกรันเวย์เลย
เฮ้ยมันแหลกเว้ยเฮ้ยมันแหลก
เฮ้ย
ฝั่งมึงทำไมมันไม่แหลกวะมึงไม่ได้แต่จอมึงละ
มึงดูจากจอกูไหมนะ
มึงดูจอกูดิของมึงไม่แหลก
อ้างอ่ะอย่าอ้างก็เหมือนกันน่ะกูเล่นกูดูจอมึงก็ได้อะ อ่ะเนี่ยกูดูจอมึงเนี่ยกูยังตีได้เลย
ก็
นะเป็นไง
จอกูของมึงไม่แหลกจอมึงของกูไม่แหลกไง
เอา
สลับกัน
สับกันมองอ่ะ
เออ ไป
เป็นไงนี่ยังตีได้ดิอ้าว
อ่ะมันเป็นเทคนิคการรับลูกนะครับผมคือ ถ้าเราไม่หัดรับลูกไว้เนี่ย มันจะตียาก นะจริงๆแล้ว
อ๋อตอนเรามีลูกเราจะลำบากใช่ไหม
ใช
ทำไม่หันรับลูกมึงตีกันอยู่เนี่ยไม่ต้องขยับ
่
รอให้แม่งลูกเร็วๆแล้วค่อยขยับ อืม อืม อืม
อันนี้วางจอยแล้วนอนไหม
เออเก็บเวลเก็บเวล
เก็บไว้
ปล่อยบอทปล่อยบอท เฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงเล่นตุกติกเหรอมึงตุกติกเหรอ เฮ้ย ฉลับฉลับ เอ้ย
ผมบอกแล้วให้เล่นเตติสเตติส
อืม กี่แต้มกี่แต้มถึงจะชนะวะ
15
15เลยเหรอ่ะ โอ้ดูคะแนนดิ10-2อะอะไรอะ
ไม่เมื่อกี้กำลังดูไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ดูคนที่นั่งข้างๆผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับผม
ทำไมครับ มึงมัวแต่ดูดิกูได้11แต้ม ทำไมครับคนนั่งข้างทำไมครับ
เขาหมวยมากครับขาวด้วย
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าพูดถึงจริงๆแล้ว ข้างหลังเราสองคนนี่ก็
ข้างหลังอะไรวะ
กูไม่สนใจแกแล้วตอนนี้เนี่ย
ผมไม่มีตาหลังครับ
อือฮือ มึงอย่ามึงไม่มีตาหลังแต่มึงหันบ่อยกว่ากูอีกนะ
มันบอก มึงจะใส่ความกูดิ ไม่มี
เขา
นี่เทคนิคการรับลูกเหรอ ปล่อยบอทปล่อยบอท ระหว่างที่เราปล่อยบอทเนี่ยเราก็ดูครับว่าผู้สนับสนุนเราดูอะไรอยู่อ่ะเอ้ยมึงอย่าขี้โกงอีก กูจะไปดูหน่อยว่าเขาดูเรื่องอะไร
อ๋อได้ไป
ปล่อยบอทปล่อยบอทเอ้า ปล่อยบอท
มึงก็รับดีๆดิ
ปล่อยบอท มาขึ้นมาขึ้นมา เอ้า นี่ตรงแล้วตรงแล้ว เออ ทำไมมันเลื่อนขึ้นเรื่อยๆวะ มาแล้วครับผู้สนับสนุนเราก็มาแล้วครับ ดูแบบ
มึงโกงกูเหรอ มึงโกง
กูไม่ได้โกงดูท่านผู้ชม13แต้มแล้ว มึงมองอะไรเลย มึงไม่ได้ดูเกมเลยนะ
มองผู้ที่อยู่ใกล้ผู้มีอุปการะคุณนั้น กูมัวแต่พูดเนี่ยแพ้แล้ว
มีโอกาสครั้งสุดท้ายนะเว้ยเอ้า
เป็นไง
ปล่อยบอทปล่อยบอทปล่อยบอท
เมื่อกี้เขาเรียกว่า ลูกหลอกนะครับลูกหลอก
ปล่อยบอทปล่อยบอท
ตรงไหนวะตรงกลางเนี่ย
บอกว่าปล่อยบอท
หาตรงกลางอยู่
กลางแล้ว บอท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  มันขึ้นไปเรื่อยวะ
ต้องมันลงไปเรื่อยๆ
ใช้หางตีด้วย ฉลับลง
ตรงแล้วตรงแล้ว
ปางเขาให้ ตรงแล้ว
ไม่ได้แดกกูง่ายๆหรอกลูกสุดท้ายเนี่ย
ตรงเลย ไม่แดกเหรอ แน่ใจว่าไม่ได้แดก
โอ้โถ
เฮ้ยคนนั้นแจ่มมากเลยอะซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่เห็นคนเดิน
กูสาหลอก เฮ้ยทำจริง อืม อืมอืม อืม อืม
อืม
ฉลับลง ฉลับขึ้น ดูครับดูครับ you win ครับ you win เอ้าโอ้โหกำลัง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เสพความ victory ไม่เป็นไรครับล่ำลาไปเพียงเท่านี้ไม่งั้นคนข้างหลังมันจะด่าเราได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าผมอยากให้เขาด่าผมเหมือนกันนะ
ทำไมอะ
อยากรู้จัก เฮ้ย
อยากจะแงะหัวสมองออกมาดูเหลือเกินมีอะไรบ้างในนั้น
นะครับ
โอเค see you again yesterday เจอปืนครับ
นะครับ เจอปืนครับ